สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกปุริมจันถาตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอายุ สี่สิบสาม ปีครับ มีสมาชิกในครอบครัว สี่ คนครับ ผมเป็น หัวหน้าครอบครัว ส่วนภรรยา อายุ สี่สิบห้า ปีทำงาน เป็นลูกจ้างที่โรงพยาบาลศรีสะเกษแล้วก็มีลูกสาวสองคน คนโตเรียนอยู่ชั้นปวช ปีสาม สาขา ผลิตพืช ส่วนคนเล็ก เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่โรงเรียนสตรีสิริเกศครับ เหตุผลและแรงจูงใจที่ได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ ในชีวิตประจำวัน ก็คือได้ไปศึกษาเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วพอดีกับผมมีพื้นที่พอดีก็เลยแบ่งเป็นที่ขุดสระแล้วก็ ที่เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ที่ปลูกไม้ยืนต้นเป็นบางส่วน แล้วก็ ทำนา แล้วก็ ที่อยู่อาศัยครับ ปัจจุบันเนื้อที่ที่ ทำการเกษตรอยู่ทุกวันนี้มีประมาณหกไร่สามงาน ก็จะแบ่งเป็น พื้นที่ปลูกไม้ยืนต้น แล้วก็เลี้ยงไก่ ประมาณสองงาน พื้นที่คอก คอกวัวสองงาน บ่อเลี้ยงปลาหนึ่งไร่ พื้นที่ปลูกบ้านสองงาน ส่วนที่เหลือสี่ไร่ก็จะเป็น ที่ทำนาครับ ปลูกข้าวครับ กิจกรรมในพื้นที่ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ มีเลี้ยงปลา เลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงกบ ครับไว้บริโภคในครอบครัวครับ พืช ถ้าเป็นพืชสวนครัวก็จะมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริก ไว้สำหรับบริโภคภายในครอบครัว ถ้าเหลือก็ถึงจะได้จำหน่าย ไม้ยืนต้น ที่ปลูก เป็นเป็นไม้ป่าก็จะเป็นไม้แดง ไม้ประดู่ครับ ส่วนไม้ผล ไม้ผลก็จะมีมะม่วง ละมุด ส้มโอ มะพร้าว ไม้ใช้สอยก็จะมีไม้ไผ่ ไว้สำหรับ ใช้ทำไม้ค้ำยัน หรือไม่ก็ทำเป็นโครงสร้างเล็กๆ ผลพลอยได้จากไม้ไผ่ก็เป็นหน่อไม้ไว้สำหรับทำอาหารไว้แกงก็ได้ครับ ความเกื้อกูลในพื้นที่ก็คือ ขุดสระ เพื่อต้องการน้ำมาใช้ในงานเกษตร แล้วก็เลี้ยงปลา น้ำในบ่อก็ใช้รดต้นไม้ที่อยู่รอบบริเวณบ่อเลี้ยงปลา ส่วน ในบริเวณขอบบ่อ ก็จะมีการปลูกข่าตะไคร้ ก็ใช้น้ำจากบ่อ จากสระที่เราขุด มาลด ถ้าบริเวณปลูกผักเราลกหญ้าขึ้น เราทำความสะอาดก็ตัดแล้วก็ทำเป็น อาหารให้ปลา หรือบางส่วนก็ให้วัว กินเป็นอาหารครับ แล้วก็จะได้มูล วัว กลับไปเป็นปุ๋ยคอกไปหมัก ไปใส่ข้าว โดยที่ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมี ฟางที่ได้จากการเกี่ยวข้าวหลังจากการเก็บเกี่ยวเราก็จะอัดเป็นเป็นก้อน แล้วมาให้วัวให้ควายกินในช่วงหน้าแล้งที่ไม่มีไม่มีหญ้าครับ เมื่อเวลาตัดหญ้าตามคันนาตามขอบบ่อหรือบริเวณที่เราทำเกษตร ก็จะเอามาให้วัวให้ควายกิน พอเขาถ่ายมูลออกมาเราก็จะได้หมุนเวียนกลับมาใส่ต้นไม้รอบๆสระก็จะปลูกสะเดา เพื่อเอามาทำน้ำหมักไล่แมลง ในการในการทำเกษตรเพื่อที่จะไม่ต้องใช้พวกสารเคมีครับเป็นการลดต้นทุนด้วยครับ ผลผลิตที่ได้ ก็จะนำมาบริโภคในครอบครัว ถ้ามันเยอะก็จะแบ่งเพื่อนบ้านหรือให้ชุมชนเวลามีกิจกรรมมีงานในชุมชน หรือว่าเยอะก็จะขายในชุมชนโดยการโพสต์ลงในกลุ่มของชุมชนก็จะมีคนที่อยู่ในชุมชนมาซื้อถึงถึงที่ตรงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นเกษตรอินทรีย์ เมื่อปีหกห้าก็ได้ปรึกษากับแฟน แล้วก็เริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่าย ก็จะได้เห็นว่าเราแต่ละเดือนเราจ่ายอะไรไปบ้าง แล้วก็เรารับมาเท่าไหร่จ่ายอะไรไปเท่าไหร่แล้วค่อยมาปรึกษากับแฟนว่าในส่วนที่ไม่จำเป็นเราก็เราก็ตัดไปในส่วนที่เราก็ใช้แต่ในส่วนที่จำเป็นอะไรซื้อได้อะไรไม่ต้องซื้อหลังจากที่เลิกงานมาผมก็ได้ใช้เวลาว่างในกิจกรรมทำเกษตร ก็จะได้ออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็หลังจากลูกเลิกเรียนก็ได้มีกิจกรรมก็คือผมแบ่งให้ลูกทำลูกคนโตให้อาหารไก่ลูกคนเล็กให้อาหารปลาแล้วก็กบ หลังเลิกงานภรรยาผมก็จะมาเก็บผลผลิตในสวนไปทำกับข้าวไว้กินกันตอนเย็นก็ทำให้ครอบครัวมีการมีกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีอบอุ่นเกิดความอบอุ่นในครอบครัวครับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันทำให้ครอบครัวของกระผมมีความมั่นคง มีความอบอุ่นและทำให้ครอบครัวดีขึ้นผมจะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ตลอดไปครับ